อ่าก็สวัสดีกับนักลงทุนที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ช่องของบอลติงคนเทาๆกันเช่นเคย อ่าก่อนจะมาถึงทีเด็ดของค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลทีเด็ดของค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนเลย สำหรับทีเด็ดของค่ำคืนที่ผ่านมาที่คนเทาๆได้ทุกท่านเลือกลงเล่นไป ก็จะเป็นบอลของลาลิก้าสเปน ก็จะเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาเจอกับเกตาเฟ่นะครับ ซึ่งคู่นี้ทางคนเทาๆได้ทุกท่านเลือกลงเล่นไปทางฝั่งของบิลเบานะครับ คิดว่าน่าจะทำกำไรให้ได้มากกว่า แต่ผลไม่ได้เป็นไปตามที่คาดครับ ผลออกมาเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็คิดว่าจะเสียกันพอสมควรสำหรับท่านใดที่ตามกันในหน้าของ YouTube อ่าเดี๋ยวเรามาถึงทีเด็ดของค่ำคืนนี้กันเลย สำหรับทีเด็ดของค่ำคืนนี้ที่คนเทาๆได้มองเอาไว้ก็จะเป็นบอลของ เอฟ เอ ครับนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่าง มิดเดิลสโบรห์เจอกับเชลซีนะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เรทราคาหน้าบ้านผลบอลนะครับ เรทราคาหน้าบ้านผลบอลเรทแรกเปิดอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง ปัจจุบันขยับไหลลงมาหนึ่งลูกขาวนะครับ อ่าเปิดเรทราคามาแบบนี้ทุกท่านเลือกลงเล่นไปทางฝั่งของเชลซีได้เลย คิดว่าน่าจะทำกำไรทุกท่านได้มากกว่าแน่นอน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าตัวเลขอย่าง เบ็ดสามหกห้าเว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับ เบ็ดสามหกห้าเปิดเรทราคาเอเชียนแฮนดิแคปเรทแรกอยู่ที่ ลูกควบลูกครึ่ง ปัจจุบันขยับไหลมาเป็นหนึ่งลูกขาว อ่าเดี๋ยวเรามาดูราคาจ่ายของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ราคาจ่ายของเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรห์นะครับเรทแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ปัจจุบันขยับไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม เลยนะครับ ส่วนราคาจ่ายของทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับ เรทแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ปัจจุบันขยับไหลลงมา ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ อ่าเราก็จะเห็นได้ชัดว่า ทางฝั่งของเบ็ดสามหกห้านะครับ เขากลัวที่จะจ่ายทางฝั่งของเชลซีมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มในการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ใน ห้า นัดหลังสุด เชลซีก็ชนะหมดทั้ง ห้า นัดเลยนะครับ เกมล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี่ เชลซีเปิดบ้านเอาชนะมาได้ สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมก่อนหน้านั้นเชลซีบุกไปชนะมาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง อ๋อขออภัยครับ ส่วนเกมก่อนหน้านั้นเชลซีบุกไปชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ต่อมาเป็นเชลซีบุกไปชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ และในปีสองพัน ในปี สองพันเก้า นะครับ เชลซีเปิดบ้านเอาชนะมิดเดิลสโบรห์มาได้สองประตูต่อศูนย์ และในปี สองพันแปด นะครับ เชลซีบุกไปชนะมิดเดิลสโบรห์มาได้ห้าประตูต่อศูนย์ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าฟอร์มในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ จะเป็นฝั่งของเชลซีนะครับ ที่ทำฟอร์มได้ดีกว่า สามารถคว้าชัยมาได้หมดเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มส่วนตัวของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ฟอร์มส่วนตัวของมิดเดิลสโบรห์นะครับ ห้านัดล่าสุดก็ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ เกมล่าสุดนี่บุกไปชนะเบอร์มิงแฮมมาสองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเกมก่อนหน้านั้นเสมอกับมินวอลมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่อยู่ระดับกลางๆนะครับสำหรับมิดเดิลสโบรห์ในตอนนี้อ่าส่วนฟอร์มส่วนตัวของเชลซีในห้านัดล่าสุดนะครับ ก็จะชนะทั้งห้านัดเลย เกมล่าสุดนี่บุกไปชนะลิวมาสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมก่อนหน้านั้นชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างดีสำหรับเชลซีในตอนนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่คิดจะลงเล่นคู่นี้นะครับ คนเทาๆคิดว่าให้ลงเล่นไปทางฝั่งของทีมต่ออย่างเชลซีนะครับ คิดว่าน่าจะทำกำไรทุกท่านได้มากกว่าแน่นอน สำหรับท่านใดชอบก็ตามท่านใดขัดก็ส่วนนะครับ ท่านใดไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งแทงเพื่อเป็นผลดีแก่ตัวท่านเอง สำหรับท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ แอดไลน์มาที่ เค ที ที หนึ่งเก้า underscore นะครับ